มันลงมาละ มีสุนทองแบ่งบ้างไหม
โนเลย
ไม่เป็นไร
มีจริงๆเลย
ผมมีอะ
อ่ะแล้ว
จะให้ทำยังไงล่ะครับ
มึงตะโกนอีกแล้ว
แล้วมันไม่เข้าวงมาไว้รถนั่นน่ะฮะ เพื่อน ไอ้รถอะ
โอ้สองร้อยเมตร
นั่นไงมันเข้าวงมาแล้วเพื่อน
นั่นแหละมันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
แม่งอุตส่าห์มาบอกกูอุตส่าห์วิ่งวง
แล้วกูต้องขับรถเอ้ยเอาเอาเอาได้ เอา airdrop เหรอ ฉีกดีรออะไร
โอเคเห็นแล้ว
เห็นแล้วกระบะไงกระบะขวา
ตายไปซะไอสัตว์ เย็ดแม่
เฮ้ยเรายังอยู่ในวงว่ะ
ไม่ต้องไปตายวงไอสัตว์
มันมีสองตัวไม่ใช่เหรอ ฮะ
มันดาวนะตัวตัวหนึ่งที่มันขี่
เกิด
buggy มันตายในวงใช่ป่ะตายในวงแล้วแล้วก็อีกตัวหนึ่งหลบหลบหลังหิน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ก็นั่นเนี่ยทาง buggy แหละ
เห็นแล้วเห็นแล้วหลังหินเห็นแล้ว
แล้วยิงแล้วมันน็อกแสดงว่าต้องมีเพื่อนมันอีก
ตัวหลังหินนะเห็นเลยเดี๋ยวหามุมยิงก่อน
พี่รู้ว่าหลังหินไหนที่ผมหมายถึงนะ หลังหินนี่ผมยิงไปแล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตัวหลังก็นั้นแหละกูเช็คด้านซ้าย
ตรงเนี้ย
ไหนวะ
ตรงเนี้ยผมผมยิงไปแล้ว ไม่มี
ร้อยสี่สิบเหรอ
ผมแค่ว่ามีตรงนั้น
เฮ้ยขอขับขอขับรถไปกลางวงหน่อยเดี๋ยวมา
คือมันต้องมีเพื่อนมี
รถรถจอดไม่ไหนวะกูเมื่อกี้อ๋อนู่นนู่นนู่น
พี่เอาจริงอ่ะ
เออนึกว่าไม่มีกูกูศูนย์คิวอยู่แล้วกูปล่อยกูรถคนเดียวอ่ะ ไม่ไม่รู้กูทำอะไรนะ
มีควันทางสองแปดห้า ควันทางสองแปดห้าเห็นปะตึกขอบวงอ่ะ
ระเบิดปาไงวะ กดสี่กดห้าวะอ๋อสี่สี่
ตรงนี้มีควันนะ
โอเคอืมมีกระบะจอดอยู่ ตรงนี่ไงกูว่าแล้ว มีกระบะจอดอยู่ตรงนั้น
ตรงไหนวะ
เห็นกระบะตรงตรงโกดังวะโกดังสองสี่ศูนย์สองห้าห้ามีกระบะอยู่คัน
แล้ว
ไหนวะ
เพื่อนกระบะมีกระบะด้านขวาด้วยหลังหินประมาณสามสิบห้าสามสิบมีกระบะคันหนึ่งสีส้มข้างล่างข้างล่างสีเขียวกระบะข้างๆโรงงาน เดี๋ยวกูดูสิบห้าสามสิบให้แป๊บหนึ่ง
ไหนเลยค่ะ
เนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหม เอ็น ดับเบิลยู มีกระบะจอดคันหนึ่งเห็นปะเนี่ยกระบะตรง เอ็น ดับเบิลยู ตรงต้นไม้ นี่ไง
ส่วน
โอ้ยดาว
เอา
โอ้ โหช่วยไม่ได้เลยมั้งเนี่ย
ชุบหน่อย
เฮ้ย ไอตัวในโกดัง
แป๊บแป๊บแป๊บ
เอออยู่ในโกดังมันอยู่ในโกดังกำลังเลย เฮ้ยระเบิดมาอ๋อไม่ถึงมันเปี้ยไม่ถึง
โกดังเนี่ย
ระเบิดควัน
สามสิบเก้าวิ
ทันอยู่
เล็งเล็งตรงเขาให้หน่อยดิเถื่อนมันมีตรงระเบิดไม่รู้ใครเพี้ยงระเบิดควันใครเพี้ยงวะ
น้อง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 เพียงมาน้องเพียง
มันใช่ไหม
เพื่อนเราเปล่า
มาน้องน้องไอเนี่ยคนเนี้ยใครไม่รู้เนี่ย
เออเขาเปียงให้
วงแม่งไปทางนู้นอีก
อ่ะมันมันเริ่มจะวิ่งแล้วมันปาควันดักไว้แล้วไอตัวโกดัง
เวรกรรม เราอ่ะต้องวิ่งด้วย
มันมีรถจอดหลังเนินนะเพื่อนตรงสามตรง เอ็น ดับเบิลยู อะหลังเนินนะมีคนบอกว่า
สองแสนห้าตัว
แป๊บนะแป๊บนะ
ขอบวง
เห็นแล้วเห็นแล้วละ
น็อกไอสัตว์ หนึ่งเก้าห้า
สองแปดห้าใช่
มีสองตัวนะไอตัวเอส
สองแปดห้ายิงอยู่
เค เอสที่ยิงเราดาวอ่ะ หนึ่งเก้าห้ามีด้วย
สองแปดห้าเจ็บเจ็บ
เก็บอ่ะ
มีมียาน้ำปะล่ะ
ไม่ใช่
มีมีมี
สองแปดห้าตายอ้าวน้องตายเหรอโทษโทษ
เฮียแล้ว แล้ววงหามันด้วย
สองแปด
เฮ้ยข้างล่างนี้มีนะข้างล่าง เอส ดับเบิลยูระวังนะมีนะไอตัว
มัน
เอส เค เอส อ่ะ
คนละที่อ่ะ มีสอง
ส่องไว้เดี๋ยววิ่งให้ ดูไว้นะ
ตรงพี่วงเลยอ่ะ
หนึ่งนาที
พี่แอบได้ด้านซ้ายอ่ะแต่ข้างบนมีเปล่าวะ
เหลืออีกตัวเถื่อน ข้างล่าง ล่างเนี่ยมันเหลือสองตัวแล้วไม่ต้องไปไหนแล้วเราสี่เอ้ยเราสามว่ะ
เถื่อนเถื่อนพี่วงของตรงตรงพี่แอบได้ ระวังข้างบนอย่างเดียวเอามาข้างล่าง
อยู่หลังหิน
หลังหินเนาะ
อยู่หลังหินนู่นนู่นซ้ายซ้าย
ตายสอง
โอเคหลังหินนี้
เหลืออีกตัวเถื่อน
อยู่ตรงสองแปดห้านั่นแหละใช่
สวย
ช่วยตัด
แชมป์
กูเพิ่งปาระเบิดไอ้เหี้ย